เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ดูต่อในข้อที่ เก้า นะครับ ข้อความต่อไปนี้มีทั้งหมดกี่ข้อความที่เป็นจริง กอไก่ครับ มีจำนวนจริง a เอ่อมีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ขอไข่ครับ มีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง x กำลังสองบวก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ขอควายครับ ไม่มีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก เอ็กซ์ วาย บวก สี่ วาย กำลังสอง บวก สองพันสิบห้า นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ A ศูนย์นะครับ B ตอบหนึ่ง C สอง แล้วก็ D ก็คือ สาม ก็คือทุกข้อความเป็นจริงนะครับแนวคิดในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คืออาศัยในเรื่องของความเข้าใจสมการกำลังสองนะครับ ถ้ายังจำกันได้อยู่นะครับ ก็คือเราจะมีสมการกำลังสองเราจะบอกแบบนี้ครับ สมการ ax กำลังสองบวกอยู่กับ bx บวก c เท่ากับศูนย์ตัวนี้เนี่ย เราสามารถแก้สมการออกมาได้ก็คืออะไรครับ x มีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองใช่ไหมครับ ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ แบบนี้เนาะ ทีนี้มันจะได้คำตอบเอ่อออกมาอยู่ด้วยกันสามรูปแบบนะครับ คือมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะครับสองค่าแตกต่างกัน ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับก้อนนี้มีค่ามากกว่าศูนย์ยังพอจำก็ได้อยู่ไหมครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ตัวนี้มีค่ามากศูนย์เพื่อความง่ายนะครับ พี่ขอสมมุติให้เราเรียกชื่อมันว่า discriminant โอเคนะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเดลต้าแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเมื่อ discriminant มีค่ามากกว่าศูนย์เป็นต้นกรณีที่สองนะครับ คือมีคำตอบเป็นจำนวนจริงค่าเดียวนะครับ เท่ากันเลยนะครับ ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หรือ discriminant ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะครับ ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราเนี่ย หรือค่า discriminant ของเรามีค่าน้อยกว่าศูนย์เป็นต้นนะครับเนาะ อ่ะพอเห็นภาพใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้เจ้าแนวคิดง่ายๆตัวนี้แหละนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ประยุกต์กับโจทย์ข้อนี้ได้ โดยที่โจทย์บอกว่าข้อกอไก่นะครับ มีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ ถามว่ามีจำนวนจริง x และ y ที่สอดคล้องหรือเปล่านะครับ แนวคิดของเรานะครับคือพี่จะจัดรูปให้มันอยู่ในเทอมของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งก่อนนะครับ สมมุติว่าพี่จัดในเทอมของตัวแปร x ก็จะได้ว่ากลายเป็นแบบนี้ครับ x กำลังสองบวกอยู่กับ สี่ วาย x แล้วก็บวกอยู่กับ y กำลังสองบวกอยู่กับ สองพันสิบห้า เท่ากับศูนย์ การทำแบบนี้เนี่ยเราพอมองออกไหมครับว่ามันคือการจัดรูปในเทอมของ ax กำลังสองบวกอยู่กับ bx บวก c นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์โดยที่เรามองพจน์ y พวกนี้นะครับให้กลายเป็นค่าคงที่ได้เลยนะครับ ก็คือเราจะเราจะหาค่า x โอเคเนาะอ่ะเพื่อให้พวกเราได้เห็นภาพนะครับมากขึ้น พี่ก็แก้สมการตามรูปแบบปกติก่อนเลยนะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับติดลบ b ลบ b คือลบ สี่ วาย ใช่ไหมครับ บวกลบ square root ของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b กำลังสองของเราก็คือ สี่ วาย กำลังสองลบ สี่ เอ a คือหนึ่ง c คือ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า นะครับ ส่วน สอง เอ ก็คือสองคูณหนึ่งแบบนี้เป็นต้น ทีนี้ถามว่าเอ่อมันจะมีจำนวนจริงได้เมื่อไหร่ครับ คือ x เนี่ยมัน คือ x ตัวนี้มันมันมีเงื่อนไขจำกัดได้น้อยนะครับ เราไปดูเงื่อนไขจากใต้ square root นี่แหละนะครับ เป็นเงื่อนไขที่เราสามารถจำกัดค่า y ได้ พิจารณาใต้ square root นะครับ สี่ วาย กำลังทั้งหมดกำลังสองลบอยู่กับสี่คูณหนึ่งคูณอยู่กับ y กำลังสองบวกสองพันสิบห้า เนื่องจากอยู่ภายใต้ square root ก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าก้อนนี้มีค่ามากกว่าศูนย์ก็สามารถหาค่า x ที่เป็นจำนวนจริงได้ถูกไหมครับ ก็ง่ายๆแล้วเนาะอันนี้คือ สิบหก y กำลังสองใช่ไหมครับ ลบอยู่กับสี่คูณอยู่กับ y กำลังสองบวกสองพันสิบห้า มีค่ามากกว่าศูนย์เอาสี่ตัดตลอดได้นะครับ เพราะว่า สี่เป็นค่าบวกนะครับสามารถตัดได้เลยโดยที่สมการไม่เปลี่ยนเครื่องหมายเอาเครื่องหมายติดลบกระจายเข้ามาครับกลายเป็นสาม สี่ y กำลังสองลบ y กำลังสองกลายเป็น สาม y กำลังสอง ติดลบเท่าไหร่ครับติดลบ สองพันสิบห้า มีค่ามากกว่าศูนย์ หมายความว่า y กำลังสองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีค่ามากกว่า สองพันสิบห้า ส่วนสามแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สามารถหาค่า x ที่เป็นจำนวนจริงได้ถูกไหมครับ y เนี่ยเป็นเป็นจำนวนจริงอยู่แล้วเนาะที่มีค่ามากกว่า สองพัน ที่ y กำลังสองมีค่ามากกว่า สองพันสิบห้า ส่วนสามนะครับ เพราะนั้นข้อกอไก่เนี่ยสามารถบอกได้เลยว่า สามารถ เอ่อคือบอกได้ว่ามี จำนวนจริง x และ y ที่สอดคล้องจริงครับ เพราะนั้นข้อความกอไก่ก็ถูกต้องนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปมองดีๆข้อความตัวนี้เนี่ย พอเราจัดในเทอมของ x ใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องเขียน x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เลยเนี่ยไม่ต้องใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เลยนะครับ เราสามารถมองแค่เจ้าก้อน discriminant ของเราก็พอนะครับว่า discriminant ของเราเนี่ยต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ถึงจะมีค่าเป็นจำนวนจริงนะครับ จริงๆคือต้องบอกว่ามีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์นี่ก็เป็นจำนวนจริงได้แล้วถูกไหมครับ เป็นต้นเนาะ ข้อความขอไข่ครับมีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง x ยกกำลังสองนะครับบวกอยู่กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด xy บวก y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ ทำคล้ายๆเดิมเลยนะครับทำคล้ายๆเดิมเลยก็คือ จัดในเทอมของตัวแปร x สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด y นะครับคูณอยู่กับ x แล้วก็พจน์ด้านหลังก็จัดไว้ด้วยกัน เป็นพจน์ค่าคงที่นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ จะเห็นได้ว่าเข้าฟอร์ม ax กำลังสองบวก bx บวก c เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้พี่ก็แค่เช็ค discriminant ของเราเลยนะครับ discriminant ของเราก็คือเจ้า b กำลังสองนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลัง y กำลังสองลบ สี่ a a คือหนึ่ง c คือ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า นะครับ มันก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังสองใช่ไหมครับลบอยู่กับ สี่ ทั้งหมดคูณอยู่กับค่า y กำลังสอง ติดลบ สี่ คูณอยู่กับ สองพันสิบห้า นะครับ แบบนี้เลยเนาะ อยากจะรู้ว่ามีจำนวนจริงหรือเปล่าเราลองจับมีค่ามากกว่าศูนย์ดูนะครับว่าสอดคล้องได้ไหม ก็ได้ออกมานะครับว่า y กำลังสองถ้ามีค่ามากกว่าสี่คูณอยู่กับ สองพันสิบห้า นะครับส่วนก้อนข้างล่างคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังสองลบสี่เนี่ย ถ้า y กำลังสองมีค่ามากกว่าก้อนนี้แล้วนะครับก็จะสามารถหาค่า x ที่เป็นจำนวนจริงได้ซึ่งก็ดูดูแล้ว สามารถหาค่าได้จริงๆนะครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามี x และ y ที่สอดคล้อง จริงๆต้องเขียนว่ามีจำนวนจริงนะครับมีจำนวนจริง x และ y ที่สอดคล้องกับ สมการ ดังกล่าว จริง นะครับเพราะนั้นข้อความขอไข่ก็ถูกต้องนะครับ เริ่มไม่ยากเลยเนาะนะครับ ข้อความคอควายครับไม่มีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง สี่ x กำลังสองนะครับ บวกอยู่กับ xy บวก สี่ y กำลังสองบวกอยู่กับ สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ จัดเหมือนเดิมนะครับ สี่ x กำลังสองบวกอยู่กับ y คูณอยู่กับ x แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็บวกอยู่กับ สี่ y กำลังสองบวกอยู่กับ สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ เทียบสมการได้เลยนะครับ a กำลังสองบวกอยู่กับ bx บวกอยู่กับก้อน c เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ เช็ค discriminant เหมือนเดิมนะครับ discriminant ของเราเนี่ยก็คือ b กำลังสองนะครับ b กำลังสองคือ y กำลังสองลบอยู่กับ สี่ เอ a คือสี่ b คือ c คือ สี่ y กำลังสองบวกอยู่กับ สองพันสิบห้า นะครับ กระจายออกมาครับ y ยกกำลังสองคือ y กำลังสองลบอยู่กับสี่คูณสี่คือสิบหก สิบหกคูณสี่ก็กลายเป็นหกสิบสี่ y กำลังสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลบอยู่กับสิบหกคูณอยู่กับ สองพันสิบห้า แบบนี้แล้วกันนะ นะครับ สุดท้ายได้ออกมากลายเป็นติดลบ หกสิบสาม y กำลังสองครับลบอยู่กับ สิบหก คูณอยู่กับ สองพันสิบห้า ก้อนนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า เนื่องจาก y กำลังสองมีค่าเป็นบวกอยู่แล้วนะครับมีค่าเป็นบวกหรือมีค่าเป็นศูนย์เนี่ยคูณอยู่กับก้อนติดลบหกสิบสามก้อนนี้เลยกลายเป็นก้อนติดลบนะครับ ติดลบแล้วก็ยิ่งลบเข้าไปใหญ่นะครับเพราะนั้นก้อนนี้ต้องมีค่าน้อยกว่าศูนย์เสมอ สำหรับ ทุกๆจำนวน จริง y ถูกไหมครับสำหรับทุกๆจำนวนจริง y เลยจะทำให้ discriminant ก้อนนี้มีค่ามากมีค่าน้อยกว่าศูนย์ พอ discriminant มีค่าน้อยกว่าศูนย์ x ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root discriminant ส่วน สอง เอ ถูกไหมครับ ก็จะทำให้ จะทำให้ก้อนที่มันอยู่ภายใต้ root ตัวนี้มีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็แสดงว่าไม่สามารถหา ไม่มี จำนวนจริง x ที่สอดคล้องถูกไหมครับ ก็แสดงว่าข้อความคอควายนี้ก็ยังสอดคล้องกับโจทย์อยู่ถูกไหมครับพอไม่สามารถหาจำนวนจริง x และ y ใดๆที่สอดคล้องกับสมการดังกล่าวได้เลยนะครับ พอเห็นไอเดียใช่ไหมครับวิธีการทำโดยอาศัยในเรื่องของการอของ discriminant และก็ สมการกำลังสองเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อความนี้นะครับถูกต้องหมดทุกข้อความเลย คำตอบที่ถูกต้องคือตอบ D dog นะครับสามข้อความเป็นจริงทั้งหมดเลยนะครับ สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในการทำโจทย์ข้อนี้อาศัยความรู้ในเรื่องของสมการกำลังสอง ax กำลังสองบวก bx บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์แล้ว x จะมีค่าเท่ากับติดลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ ac ส่วน สอง a เจ้า b กำลังสองลบ สี่ ac ที่อยู่ภายใต้ square root เราเรานิยมเรียกว่า discriminant หรือใช้เครื่องหมาย delta แทนก็ได้นะครับ คำตอบของเรานะครับจะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันก็คือเป็นจำนวนจริงสองค่าแตกต่างกันค่าเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงเลยเนาะนะครับ หรือจริงๆแล้วสามารถบอกเอ่อถ้าเกิดว่าเราแบ่งแบบง่ายๆนะครับเราก็แบ่งบอกว่ามีสอง สองช้อยนะ คือมี คำตอบนะครับ เป็นจำนวนจริงหรือไม่มีนะครับ มีคำตอบเป็นจำนวนจริงเมื่อ discriminant มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงเมื่อ discriminant มีค่าน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะครับสามารถแบ่งง่ายๆได้สองรูปแบบแบบนี้ก็ได้ ช้อยกอไก่ครับเราพิจารณาว่าไอ้เจ้า x กำลังสองบวก สี่ xy บวก y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า เท่ากับศูนย์ก้อนนี้มี x และ y ที่สอดคล้องหรือเปล่า คือโดยปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนเวลาเจอ x กับ y แบบนี้ด้วยด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราเราจะไม่จัดรูปแบบนี้ถูกไหมครับเราก็จะจัด เราเราก็จะไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงนะครับแต่แนวคิดที่เราสามารถทำได้ในข้อนี้คือเราสามารถจัดรูปในเทอมของ x ก่อนก็ได้ ก็คือเป็น quadratic equation คือสมการกำลังสองในเทอมของ x นะครับ ก็คือจัดรูปให้กลายเป็น a กำลังสองบวก bx บวก c เห็นไหมครับค่า y ตัวนี้เรามองให้กลายเป็นค่าคงที่ก่อนก็ได้ a ก็จะกลายเป็นหนึ่ง b ก็จะกลายเป็น สี่ y c ก็จะกลายเป็น y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า นะครับ ได้ x มีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ ac ส่วน สอง a นะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมองแค่ discriminant ก็ได้นะครับ discriminant ของเราเนี่ยต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จึงจะสามารถหาค่า x ที่เป็นจำนวนจริงได้นั่นเองเนาะนะครับ discriminant มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับก็ลองกระจายดู สี่ วาย ทั้งหมดยกกำลังสองคือ สิบหก y กำลังสองลบอยู่กับสี่คูณหนึ่งก็คือสี่กระจายเข้ามาครับ ก็ได้ว่า y กำลังสองตัวนี้เนี่ยมีค่ามากกว่า สองพันสิบห้าส่วนสาม ซึ่งก็สามารถหาค่า y ได้ถูกไหมครับ มันหมายความว่าถ้า y เนี่ยกำลังสองมีค่ามากกว่า สองพันสิบห้าส่วนสาม แล้วนะครับจะสามารถหาค่า x ที่เป็นจำนวนจริงได้เสมอ ก็แสดงว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคู่คู่ดับ x y นะครับที่สอดคล้อง กับสมการนี้แน่ๆนะครับข้อความกอไก่จึงเป็นจริง ทำในทำนองเดียวกันกับข้อความขอไข่นะครับ ขอไข่บอกว่ามีจำนวนจริง x และ y ซึ่ง x กำลังสองบวก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด xy บวก y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็จัดรูปในเทอมของ x ก่อนก็ได้นะครับ จะได้ว่า a คือหนึ่ง b คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด y และค่าของ c คือ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า เช็ค discriminant อย่างเดียวครับ discriminant ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จริงๆคือมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็ได้นะนะครับ จะเห็นได้ว่า y กำลังสองเนี่ยถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสี่คูณสองพันสิบห้าส่วน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังสองลบสี่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนจริง x ที่สอดคล้องถูกไหมครับ ก็แปลว่าเราสามารถหาทั้งคู่หาทั้ง x และ y ที่สอดคล้องกับสมการได้จริงนะครับ ข้อความขอไข่เลยถูกต้อง ข้อความคอควายครับก็คือ สี่ y สี่ x กำลังสองบวก xy บวก สี่ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ โจทย์บอกว่าไม่มี x y ที่เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับข้อความนี้เลยนะครับ ทำคล้ายๆเดิมเลยนะครับ ก็คือจัดรูปในเทอมของตัวแปร x สี่ x กำลังสองบวกอยู่กับ yx บวกอยู่กับ สี่ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ a คือสี่ b คือ y c คือ สี่ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า นะครับ เช็ค discriminant ก่อน discriminant คือ y กำลังสองลบอยู่กับสี่ สี่คูณอยู่กับสี่ สี่ a c ถูกไหมครับ c คือ สี่ y กำลังสองบวก สองพันสิบห้า ซึ่งปรากฏว่าค่าที่ออกมาเนี่ยเป็นติดลบ หกสิบสาม y กำลังสองลบ สิบหก คูณอยู่กับ สองพันสิบห้า เห็นได้ชัดเลยนะต้องเป็นค่าติดลบเสมอเลยนะครับสำหรับทุกๆจำนวนจริง y ใดๆนะครับ พอค่า discriminant น้อยกว่าศูนย์นะครับ ค่า x ก็เลยไม่สามารถหาที่เป็นจำนวนจริง x ได้ เพราะว่าค่า x มันคือลบ b บวกลบ square root discriminant ถูกไหมครับ discriminant น้อยกว่าศูนย์ก็เลยกลายเป็น root ของค่าติดลบ root ติดลบเราก็ไม่นิยามในระบบของจำนวนจริงใช่ไหมครับ ก็เลยตอบว่าไม่มีจำนวนจริง x และ y ใดๆที่สอดคล้องกับสมการดังกล่าว ก็สอดคล้องกับที่โจทย์ให้ข้อความมานะครับ เพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็เลยตอบถูกทั้งสามข้อ ตอบ choice D dog สามตัวเลือกนะครับ ถูกต้องทั้งหมดเลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่